สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟ 100ตัวเก่านะครับ ก็ยืด3มิลแบบหมกปะเก็นเลยแหละ นะครับไม่มีปะเก็น ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูศูนย์กันนะครับ ตัวนี้ก็ก้านดีมนะครับเวฟ100ข้อเวฟ100ก้านดีมจะสั้นกว่าเวฟ100 3มิลนะครับ เพราะว่าดีมเป็นเสื้อเหล็กเสื้อสั้นนะครับโซ่เราลิ้นยังใช้84เวฟ100ใช้88 110ใช้90นะครับอันนี้พูดถึงเวฟ100 110ตัวเก่า <coughs> ตัวคาบูที่ไม่ใช่หัวฉีดนะครับ สลักล่างเท่ากัน25มิลสลักบน13มิลนะครับ เฟืองโซ่เราลิ้นตัวนี้ของดีมนะครับ14 28ส่วนเวฟ100กับเวฟ110นะครับ16 32นะครับ หน้า เฟืองหน้าเท่าไหร่เฟืองหลังก็เล็กเท่านั้นอ่ะ2เท่านะครับสมมุติว่าหน้า30หลังก็15นะครับแต่ดีมหน้า28หลัง14นะครับ เวฟ100 110เก่าหน้า32หลังก็16นะครับข้อเหวี่ยงหมุน2รอบนะครับหมุนปึ๊บปึ๊บ2รอบนะครับ ข้างหน้าเฟืองโซ่เราลิ้นแคมหมุนรอบเดียววาล์วเปิดรอบเดียวนะครับถึงเป็น4จังหวะนะครับดูดอัดระเบิดคาย นะครับตัวนี้ก็มาดูข้อเหวี่ยงนะครับตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย นี่ครับ โอเคนะครับ ด้านขวานะครับตรงแล้วนะครับ เข็มด้านในนะครับนิ่งเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ดูด้านซ้ายนะครับตั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตั้งฝั่งเดียวนะครับ เผื่ออีกฝั่งหนึ่งมันไม่ตรงมันตรงอยู่ฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต้องส่งกลับมาแก้อีกนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยว ปึ๊บนี่ครับ ด้านซ้ายนะครับ นิ่งครับนิ่งแน่นเนียนนะครับอันนี้ก็ห่วงแบบไม่เชื่อมสลักนะครับ สามารถเวลาใช้ไปก้านสึกก้านพังนะครับเนี่ยพูดถึงก้านสูบเนี่ยอัดวันหนึ่งหลายสิบตัวเหมือนกันนะครับก้านนะครับนี่ครับ ก้านสูบนะครับถ้าเกิดว่ามันพังหรือมันสึกนะครับสามารถอัดเปลี่ยนเองได้เลยนะครับแต่ถ้าตัว กลัวตั้งศูนย์ไม่ตรงนะครับส่งมาให้อัดให้ตั้งศูนย์ได้ครับเพราะว่านะครับอันนี้ก็มันเป็นไม่ใช่ข้อเหวี่ยงเดิมอ่ะมันเป็น ยืดถาวรแล้วนะครับมันเป็นแบบเดิม modify นะครับแล้วแก้มตรงนี้เขาค่อนข้างบางนะครับมันไม่ได้หนาเหมือนตรงตูดเห็นไหมครับ เวลาเชื่อมใส่ห่วงไปนะครับ เราก็เชื่อมปาดนะครับ เวลาอัดเข้าอัดออกบ่อยๆอ่ะมันก็ต้องมีผลนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า ถ้ากลัวตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับส่งมาให้เราอัดแต่แรกเลยนะครับไม่ใช่ว่าอย่าเอาไปอัดเองนะครับเพราะว่าถ้าอัดเองนะถ้าเกิดว่ามันปิ้นไปแล้วเนี่ยอย่างเรียกว่าปิ้นขี้เนี่ยก็คือนะครับอัดกินเนื้อนั่นเองนะครับ มาดูข้อเหวี่ยงนี่นะครับข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ เป็นข้อเหวี่ยงเดิม มันขาดนะครับลูกค้าทิ้งนะครับก็ดีมากเลยเอามาสาธิตนะครับนี่ครับเป็นสลัก นี่ครับในการดันนะครับ ดันสลัก สลักก้านสูบนะครับ สลักก้านสูบเข้าไปนะครับ สลักสูบตัวนี้ในการดันเข้าไปอัดลงไปนะครับ นี่ครับเขาจะมีลบคมมาให้นะครับสลักเดิมนะครับ ก็อัดง่ายหน่อย ถ้าเราดันเข้าไปเนี่ยด้วยแรงกระทำ500 ปอนด์จากด้านบนนะครับ ส่งตรงลงมาเข้าไปในห่วงข้อเหวี่ยง ถ้าเราอัดตรงนะครับ แรงกระทำนะครับ ที่ว่ามันจะต้องขยายนะครับ ห่วงขยายออกนะครับ500 ปอนด์นะครับ ก็น่าขยายออกอย่างละนิดอย่างละหน่อยละครับ มันก็จะขยายเท่ากันหมดนะครับ สลักมันก็จะอยู่ในแนวดิ่งแนวตรงนะครับ ขนานกับพื้นผิวโลก นะครับ แนวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราอัดนะครับ บางทีมีเศษขี้ดินอยู่นิดนึง เม็ดลูกปืนรองอยู่หน่อยนึงนะครับ หรือว่าเวลาเราอัดมาเราไม่มีแบบรองนะครับไม่มีแบบรองไปถึงก็วางอัดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแรงกระทำมันนะ500 ปอนด์เนี่ยถึง600 ปอนด์นะครับ ความแน่นด้วยไม่ใช่ห่วงเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอัดลงไปเป๋อย่างนี้แหละครับเบี้ยวนิดนึงอ่ะอาจจะมองไม่เห็นอ่ะเอียงไปสัก องศาหนึ่งอ่ะประมาณเนี้ยนะครับ แรงกระทำที่ว่าอัดลงมานะครับ มันจะทำให้ห่วงเนี่ยเบี้ยวไม่เท่ากัน ก็คือว่ามันจะ อ้าออกไม่เท่ากันนะครับ แรงตึงผิวของมันนะครับ อาจจะไปกินฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้ยุบไปนะครับ ยุบไปเยอะฝั่งนี้ไม่ยุบก็ได้เนี่ยครับ มันจะเป็นผลทำให้ตั้งข้อเหวี่ยงไม่ตรง นะครับเคาะยังไงก็เคาะไม่ตรงนะครับพอวิ่งมันจะวิ่งอยู่แบบนี้ครับ มันก็จะกระดิกบ้างแฝงบ้างนะครับ อันนั้นคือห่วงเสียต้องมาทำห่วงใหม่ นะครับ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ส่งข้อเหวี่ยงมาให้เราอัดให้ดีกว่านะครับ แล้วส่งแข้งมาด้วยเดี๋ยวเราอัดลงแข้งให้นะครับ จะชัวร์กว่านะครับ ไม่ต้องกลัวเลยไปใช้สบายใจนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ เวลาอัดนะครับ เอาน้ำมันหรือจะเอาบีก็ได้ทาหยอดหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็วางให้ตรงเลยนะครับเล็งให้ตรงเอาระดับน้ำวัดเลยทั้งแกน x แกน y นะครับ วางดูเลยให้ตรงเลย แล้วก็กดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกมาดู นะครับ กดลงไปนิดนึงนะเอาออกมาดูว่ามันกินทางไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเราอัดเข้าไปนะครับสมมุติว่ามันเบี้ยวอยู่นะครับ ก็ดูขอบที่มันลบคมมานะครับ เนี่ยครับ ความห่างมันจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยความห่างของมันอ่ะเราก็มองด้วยตาเราก็จะรู้แล้วว่ามันไปเบียดข้างไหนนะครับ แล้วก็แก้ไขนะครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคการอัดข้อเหวี่ยงคร่าวๆนะครับ ถ้าเราอัดเข้าไปตรงนะครับเคาะไม่กี่ทีข้อเหวี่ยงก็ตรงแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอัดเข้าไปเบี้ยวนะครับ ตั้งศูนย์ยังไงข้อเหวี่ยงก็ไม่ตรงนะครับอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยนิ่งมากเลยนะครับ ก็ส่งงานลูกค้าแล้วนะครับ ก็ส่วนมากเป็นลูกค้าช่างซะส่วนใหญ่นะครับ ส่งข้อเหวี่ยงมาทำกับเรานะครับ ก็อันนี้เรารีวิวงานให้ดูด้วยนะครับเขาให้รีวิวให้ดูด้วยนะครับ